1 hour later.
ไปไหนเนี่ยพี่ศรีชน แม่หลับอยู่ในบ้านแต่ว่าไม่เจอพี่ศรีชนอ้าวอยู่นี่นี่ พี่ศรีชน ชาตรีหาตั้งนานนะพี่นึกว่าเข้าป่าไปตัดฟืนแล้ว
นอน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 ไอ้หนูนอนลูกนอน
พี่ศรีชน
นอนดิ้นเหมือนกันนะ
พี่ศรีชน
ไหล
สวัสดีจ้ะพี่
เออสวัสดีไปเล่นที่อื่นน้องกูจะนอน
พี่ศรีชน
ไหน
สวัสดีจ้ะพี่
หวัดดีไปเล่นที่อื่นน้องจะนอน เดี๋ยวมันตื่น
น้องพี่ชื่ออะไร
ชื่อชาตรี
อ่ะสวัสดีพี่ศรีชน
เดี๋ยวมันตื่นตื่นแล้วมันร้องมันหลับยากแล้วพอมันร้องเนี่ยพิพาทเขารับไม่ได้
ทำไมรับไม่ได้
ก็มันร้องเว เว
น่ะ ทำไมจะรับไม่ได้
นั่นจะมาเก่งวันนี้อีกอ่ะ
พี่ศรีชน
ฮะ
น้องพี่ชื่อชาตรีใช่ไหมล่ะ
ใช่
ก็นี่ไงชาตรีน้องพี่นะโตเป็นหนุ่มแล้ว
ไหน
ก็ฉันนี่ไงชาตรี น้องชายพี่ศรีชนไง
กูยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยนะ
อ้าว ก็ เมื่อครู่นี้พี่ร้องกรว่าอะไรอ่ะ
ผมชื่อศรีชน เด็กชื่อชาตรีพอจบก่อนนี้เด็กโต
ก็โตแล้วนี่ไง
โอ้โห
แต่งตัวที่ไม่ทัน
เล่นไหวจังล่ะ
ก็เล่นไวนั่นแหละ
เล่นไวขนาดนี้สงสัยคนดูต้องขับมอเตอร์ไซค์ตามดูใช่ไหม
<laughs> ไวคนละอย่างกัน
เออเอาโตแล้วไง
เด็กโมโหแล้วมันเงื้อมือจะตกเนี่ยนะ
<laughs> ไม่ใช่โตไปจะเป็นนักวอลเลย์
อ๋อไม่ใส่เสื้อผ้าเสื้อผ่อนนี่เรียบร้อย
เสื้อผ้ามีแล้วแต่ว่าอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้กำลังผ่อนอยู่
เสื้อผ้าใส่ดีๆแล้วไปเอาเด็กที่ไหนเข้ามาเนี่ยฮะ
ก่อนนี่แหละลูกแม่ ณัฐยา
ขัตติยา
เออเนี่ยขัตติยา ก็เนี่ย
จะตกลงว่าเนี่ยไม่ใช่ชาตรีชาตรีโตแล้วนะ
ใช่
พอดีว่าชาตรีมีเรื่องอยากจะถามพี่ศรีชนสักหน่อย
เออไม่ต้อง
ไม่ใช้แล้วเก็บเลย
เก็บไปเก็บ
อ้าว พังหมด
อ๋อเล่นโยนไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่หรอ
ชาตรีน่ะจำได้นะพี่ศรีชนตอนเด็ก
อะ